สวัสดีครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้จะมาทำปลาไหลนะครับ ใส่ไม้ขามนะครับ เนี่ยฮะ ให้บ่าวปังเขาขุดไม้ขาม อันนี้ถ้าเกิดใส่ไม้ขามแล้วมันจะไม่ลื่นนะครับ เราก็จะสับปลาไหลให้ละเอียดก่อนนะครับ สับปลาไหลให้ละเอียดแล้วจะมีขิง ส่วนผสมก็ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับเนาะ มนก็ไปหามาเลย ดูดิ ไปขุดปลาไหลมาแล้วขี้ตมเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าขอโทษขออภัยที่รู้นะครับ มีขิง มีกระเทียม แล้วก็มีอะไรนะ มีพริกนิดนึง แล้วก็มีมะเขือเทศนะครับ ส่วนผสมเนาะ แล้วก็มีไม้ขาม แล้วก็มีอะไรอีกนะ ขมิ้นนะครับ แล้วก็จะสับให้ละเอียด แล้วก็จะเอามาผัดน้ำมันนะครับ คือมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาลองดูติดตามกันนะครับ คือมนก็อธิบายให้ฟังนะครับ แล้วมนก็จะเอามาโชว์ตอนกินอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเราก็จะพยายามชำแหละ แล้วก็เอาเครื่องในออกหมด แล้วก็เอามาตี ตีให้มันแบนก่อน ตีให้มันแบน แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็สับใส่ไม้ขามเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นกับข้าวเลยครับ ทีนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มนก็ขออนุญาตพัก สับให้ละเอียดก่อนนะครับเนาะ แล้วก็เอาเครื่องในเอาอะไรออกนะครับเนี่ย แล้วก็ไม้ขาม ก็บ่าวปังเขาก็ขุดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะบีบน้ำไม้ขามออก แล้วก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะนวดให้ละเอียดนะครับ ทำให้มันฝอยกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวมนก็จะขออนุญาต ขอเวลาไปสับอันนี้ก่อนนะครับ นะครับ ทีนี้ก็พี่น้อง อันที่ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ก็ชำแหละท้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะบ่าวปังเขาก็จะเอาขี้ออกก่อน ขี้เอาไว้แล้วนู่นนะ เดี๋ยวเอาไปทิ้ง แล้วก็เอาขี้ออกปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะทำยังไงอ่ะ แล้วทำเอาไม้ตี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 นะครับ ให้กระดูกมันอ่อน ให้กระดูกมันแตกก่อน มันถึงจะกินง่ายครับ ทีนี้ก็จะตีให้มันแบนๆ นะครับ ตีให้แบนๆ แล้วก็สับ มันก็จะสับง่าย กระดูกมันก็จะกินง่ายนะครับ ทีนี้มนก็ขอเซาตากล้องก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยจะทำให้พี่น้องดูกินนะฮะ พอดูทั้งนั้นนี่ เนี่ย ก็เหมือนปลาไหลเกาหลีนะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยกระดูกมันก็จะกินได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะสับ ทีนี้ก็สับละเอียด แล้วก็จะใส่ในส่วนที่ตัวเล็ก มนก็จะสับเลย เพราะว่ามันเอาขี้ออกไม่ได้นะครับ ตรงนั้น ต้องใส่ไม้ขามด้วย โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ มาครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยครับ คือปลาเย็นนะครับ ปลาไหล ปลาไหลคั่วใส่ไม้ขามนะครับ กินกับข้าวสวย แล้วก็จะกินกับใบเลมอนป่านะครับ หอมมากๆ นะครับ ใส่พริกป่นนิดนึง กินกับข้าวสวยอร่อยครับ โอ้โห อร่อยกว่าสายแซนด้วย โอ้โห อร่อยกว่าสายแซนด้วย โอ้โห ก็อร่อยนะ เอาหมาแมว เอาแมวก็ไม่เคยกินได้นะ ไม่มีหมาก็มีแมวฮะ
มาพี่ได้ไหม ใส่นะ
มาให้เหรอ
ဢဝ်ႁႂ်ႈၵိၼ်ၼႆႉ ပေႃးၵမ်း ပီႈယႃႈ ႁႂ်ႈၵိၼ်ၼႃႇၼႃႇ ပၢင်ၶၢၼ်ႉဢဝ်မႃးၼႃႇ
ၵမ်းၼႃႇ
ဢဝ်မႃးလႄႈ ဢဝ်လႄႈ သႂ်ႇၽၵ်း ၵမ်းၼႆႉ မႃးသႂ်ႇၵေႃႈလႆႈ။ မၼ်းၽၵ်းၵပ်းမႃးလႄႈ။ ဝႃႈၼႆ မူတ်းၸူးၼႃႇ ဢိတ်းၼိုင်ႈမွင်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မၢင်ႇဢဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈမႃး ႁႅင်းဝႃႈၼႃႇ ၼႆႉႁႅင်းဢႃႈ မၢၵ်ႇၼိဝ်ႉဢႃႈ။
ႁၢင်ႈၶႅမ်ႉၶဝ်ႈပႅပ်ႉ
ႁၢင်ႈၶဝ်ႈပႅပ်ႉ ၵိၼ်လႆႈ။ ပႆ မၼ်းၼင်ႈယုမ်ႇၵၼ်ၵေႃႈလႆႈ သူၺ်ႇမၼ်း။
ၸဵပ်းႁႂ်ႈလႆႈၵၼ်
ၼိဝ်ႉႁႅင်ႈ ၼႆႉ
ၼႆႉ သိူဝ်ဢၼ်
ၸေႃႉ ႁႂ်ႈသူၼ်ၼင်ႈၼင်ႈ ပွၵ်ႈၶုၼ်ဢိတ်းၼႃႇ သူၼ်မႃးႁႂ်ႈလိုၼ်း ယူႇၼႂ်းလပ်းလႅင်း ၼင်ႈၼၼ်ႉ ယူႇလပ်းၼႂ်းလပ်းလႅင်း မၼ်းၵေႃႈဢႅပ်ႇမႃး မႃး သုတ်းမႃးၼႆလႄႈ သုတ်းမႃးလႄႈ သုတ်းမႃးလႄႈ ပဵၼ်ႁႃၼင်ႈလႃႈ นี่กับแกล้มแซ่บๆ ก็ต้องกินน้ำจดนิดนึงครับ แล้วพอผมเขาจ้างอีกหรอวะ มันวันนั้น เท่านั้น
แม่ทอง
น้อยนะ ให้กับเจ้าอย่างเขา มันแบบเขาเลื่อนขึ้นเลยเลื่อนเหมือนมัน มันหัวก้อยเริ่มกุ้ง
ฟังไม่ใช่จะมาขึ้นอย่างนี้ค่ะ แต่ให้ถึงคำก้อย
เนาะ
ว่าลงขวางขึ้น มันลงจากทางล่างลงกล้องอะ
โอ้ย แมว แมวไปอิ่มแล้วเนี่ย อร่อยครับพี่น้อง ไม้ขามมันจะทำให้ไม่ลื่นนะครับ แมว แมว นี่ อ๋อ มันจะแมวตัด อ๋อ ก็เปิดอ้อยแต่ต้มกินแมวๆ เนี่ยมา
มาใบยำคำใช่ไหม มาแล้ว แมว
เพราะว่า
แต่ชื่อห้ามหลังมือ แต่ชื่อห้ามหลัง
มันกินปลาเหยียนโคกำได้มื้อบาดเนี่ยกะ ไม่ได้เลยกะ กินปลาเหยียนโค เฮือนนางผิดเขากำบาดเนี่ย
500 လႆႈ။
สุดยอดมากครับ
ၶႂ်ႈမႅၼ်ႈၼႃႇ ယဝ်ႉၼႃႇ ႁဵတ်းၼႃႇ။
โอเคครับพี่น้องเนาะ เมื่อชีวิตคนไตต่างแดน ลาพี่น้องก่อนครับ สำหรับคลิปทำปลาไหล แล้วก็คลิปกินว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ หอม หอมเลย ขิง กระเทียม แล้วก็ขมิ้นนะครับ หอมมากๆ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ